สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับ Arter News ข่าวนะครับ ผมอาร์ตชวลิตนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่ในเรื่องของ เกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กอีกเช่นเคยนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับ ที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแส แล้วก็ เป็นมีคดีเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์ด้วยนะครับ ก็ วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาพูดใน เรื่องของ กพคตรนะครับ ก็คือคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมนะครับ ที่วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับ ก็จะทราบผลนะครับว่าจะออกมา เป็น เป็นคุณกับบิ๊กโจ๊กหรือว่า ไม่เป็นคุณกับบิ๊กโจ๊กนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดู ดูใน ตรงนี้กันนะครับว่า พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ยครับจะไปต่อได้ไหมครับ ครับ ก็ คดีบิ๊กโจ๊กนะครับ ที่ก่อนหน้านี้นะครับ ที่ไปยื่นอุทธรณ์นะครับ ที่กพคตรนะครับ คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมนะครับ ตำรวจนะครับ ใน ในนั้นนะครับ ในในในการนั้นนะครับ ที่บิ๊กโจ๊กไปก็คือไป ไปในส่วนของการยื่นอุทธรณ์นะครับคำสั่งที่ให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะครับ ก็ทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยครับว่าที่ไป ไปร้องนะครับ ตอนนั้นนะครับก็คือ ตอนนี้นะครับในเส้นทางของราชการบิ๊กโจ๊กนะครับนับนับจากวันนี้นะครับ ก็จะต้องไปลุ้นอีกทีนะครับ ในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ ว่าผลจะออกมาเป็นเป็นคุณกับบิ๊กโจ๊กไหมครับ หรือว่าไม่เป็นคุณกับบิ๊กโจ๊กนะครับ คือ ก็ก่อนหน้านี้นะครับกตลนะครับ เคยมีมติ สิบสองต่อ สิบสองต่อศูนย์ นะครับ ก็ ว่าเป็นคำสั่ง โดยชอบแล้วที่จะมีผลไปถึง การพิจารณาแต่งตั้งนะครับผบตรนะครับ คนที่ สิบห้า นะครับ จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลานี้นะครับ ที่จะ เนี่ยครับ ปีนี้ครับ เดือนตุลานี้ครับ ครับ ก็กพคตรนะครับ คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมเนี่ยครับ ที่จะมีผลนะครับ ที่จะ ทราบทราบผลใน สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับ ก็ ถ้าเกิด วินิจฉัยมาเป็นคุณต่อบิ๊กโจ๊กนะครับที่ให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการ ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ ก็ต้องสั่งให้บิ๊กโจ๊กนะครับ กลับมารับราชการนะครับ ในตำแหน่งรองผบตรนะครับ เหมือนเดิม แล้วก็ ยังมีสิทธิ์ที่จะเสนอรายชื่อนะครับ ขึ้นไปเป็นผบตรนะครับ โดยมีนายกนะครับ เป็นคน เป็นคนหยิบขึ้นไป จะหยิบขึ้นไปหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่นะครับ อันนี้ก็คือก็คือตามกฎนะก็คือ ถ้าได้เป็นคือเหมือนแบบได้เข้าชิงนะครับ นายกก็ต้อง อ่าหยิบหยิบยื่นขึ้นไปก็เหมือนอย่างครั้งก่อนนะครับ ที่เอาบิ๊กต่อขึ้นไป ก็ เพราะว่าบิ๊กโจ๊กนะครับก็ถ้ากลับไปก็จะเป็นอาวุโสอันดับหนึ่งนะครับก็ แต่แต่ถ้าไม่เป็นคุณกับบิ๊กโจ๊กนะครับก็ต้องไปร้องศาลปกครองสูงสุดนะครับก็อ่า ก็ หรือถ้าเกิดมีมติคำสั่งให้ออกจากราชการ โดยชอบด้วยกฎหมายนะครับก็คือก็ต้อง ไปร้องศาลปกครองสูงสุดนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้า สามสิบเอ็ดนี้บิ๊กโจ๊กไม่ได้กลับมาก็ต้องไปร้อง ศาลปกครองสูงสุดนะครับ ก็ ตรงนี้ก็ ในส่วนของศาลปกครองสูงสุดนะครับก็คืออย่างที่เคยมีมีมีมานะครับก็คณะกรรมการสอบวินัยที่นายกตั้งขึ้นนะครับก็เป็นไม่ได้เหมือนแบบว่า คือไม่น่าจะมีไม่น่าจะมีบทบาทอะไรในในตรงที่ว่าถ้าเกิดไปร้องศาลปกครองสูงสุดนะครับก็น่าจะไม่ได้มีผลอะไรนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นที่นายกก็คือน่าจะไม่ใช่นะครับก็ความเห็นคณะกรรมการกฤษฎีกานะครับอันนี้ก็คือมันเป็นความเห็นเฉยๆนะครับก็ไม่น่าจะเข้าเข้าในหมวดหมู่นี้ได้นะครับแล้วก็ มติกตลสิบสองต่อศูนย์นะครับที่คำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนชอบด้วยกฎหมายนะครับคือมันเป็นองค์ประกอบเฉยๆครับ ทางศาลปกครองอ่ะน่าน่าจะไม่ได้หยิบยกเอาตรงนี้มามาเป็นไอ้นี่ครับมาเป็นบรรทัดฐานนะครับแล้วก็คือคำพิพากษา ฎีกาในคดีอื่นๆเนี่ยจะคือเทียบเคียงกันนะอย่างสมมติว่าถ้าเป็นมีคดี เว็บพนันออนไลน์เงี้ยตรงนี้เขาจะหยิบเอามาเอามาด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่เขาจะดูเลยนะครับว่า แต่ตั้งแต่ว่าให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อนอ่ะหนึ่งสองสามเกิดจากอะไรแล้วก็อ่าแล้วก็ เหมือนแบบว่าจริงๆแล้วอ่ะ อ่ามันจะเป็นพยานหลักฐานข้อเท็จจริงนะครับที่ สิ่งสำคัญที่สุดเลยในการวินิจฉัยนะครับก็คือจากการแบบการตัดสินคดีเนี่ย การกระทำเนี่ยมันกระทบสิทธิ์ของบิ๊กโจ๊กเปล่าที่แบบให้ออกที่มีคำสั่งให้ให้ออกแบบในวันเดียวกันตรงนั้นนะครับคือเหมือนแบบว่าเอ้ยเรียกมาปุ๊บแล้วก็ อ่าเหมือนแบบว่า อัดเรียกมาวันเดียวแล้วก็มีการ อ่า เหมือนแบบว่า ให้ออกวันนั้นเลยครับคือแบบหนึ่งสองสามเนี่ยทำถูกตามขั้นตอนไหมครับก็คือก็คือตรงนั้นมันก็จะเป็นพยานหลักฐานนะครับใน อ่าชั้นศาลนะครับก็จะเป็นตัวชี้วัดบิ๊กโจ๊กนะครับว่า บิ๊กโจ๊กจะได้กลับมาอีกไหมอันนี้คือในทางที่ว่า คือถ้าเกิดแบบว่าสามสิบเอ็ดนี้นะครับกรกฎาคมนี้ครับกพคตรเนี่ยครับวินิจฉัยออกมานะครับว่า บิ๊กโจ๊ก ได้กลับมาบิ๊กโจ๊กก็ รับตำแหน่งเดิมเลยครับก็คือเหมือนว่าได้กลับมาเป็นรองผบตรแต่ถ้าไม่เป็นเป็นคุณกับบิ๊กโจ๊กนะครับก็คือเหมือนว่าการให้ออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ยชอบด้วยกฎหมายแล้วเนี่ยบิ๊กโจ๊กก็จะไม่ได้กลับนะครับก็ต้องไปศาลปกครอง แล้วที่ตรงนี้ศาลปกครองก็จะต้องมี มันจะต้องใช้เวลาอีกนานนะครับก็คือ อย่างสมมติว่าบิ๊กโจ๊กอายุราชการ เจ็ด เจ็ดปีหกปีเจ็ดปีเนี่ยก็ ถ้าศาลปกครอง เหมือนอย่างถ้ายกตัวอย่างเหมือนอย่างของท่านเสรีนะครับที่ไปร้องศาลปกครองสูงสุดนะครับเขาก็เอ้ย มองตรงนี้ ไม่ชอบทำนู่นนี่นั่นแล้วก็ ยกตำแหน่งคืนคืนเขาเรียกว่าอะไรคืนตำแหน่งคืนยศคืนอะไรให้อย่างเงี้ยอย่างบิ๊กโจ๊กก็เหมือนกันถ้าเกิดอ่ะโอเคตอนนั้นบิ๊กโจ๊กอาจจะเหลืออายุราชการอีกสักสามปีหรือสี่ปีอะไรเงี้ยบิ๊กโจ๊กก็ได้กลับมาเป็นตำรวจเหมือนเดิมแต่ อายุราชการก็จะน้อยลงแต่ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะได้เป็นผบตร นะครับ ส่วนตรงนี้ครับก็เราต้องไปดูกันนะครับว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยครับจะได้ไปต่อ ไปต่อในในเวไหนครับว่า จะจบเลยสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้ก็รอลุ้นกันไปนะครับหรือจะต้องไปต่อศาลปกครองสูงสุดนะครับตรงนี้ ข้อมูลที่ผมเอามาเนี่ยครับก็ฟังจากข่าวมาอะไรอย่างนี้นะครับก็เอามาวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์นะครับแล้วก็ เป็นข้อมูลที่เอามาจากสำนักข่าวบ้างอะไรบ้างแล้วก็เป็นข้อมูลที่เคยศึกษามาก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็ สำหรับสำหรับใครนะครับที่เข้ามา ฟังนะครับก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ และที่สำคัญนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนะครับอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งครับ ท่านจะได้เห็นคลิปใหม่ลง และท่านจะได้เข้ามาดูก่อนใครเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับใครที่เข้ามาฟังแล้วเสียงมันเบานะครับคอมเมนต์มาหน่อยครับเพราะว่ามันเพราะว่าก็มีทาง เอฟ ซี Big Joke นะครับเข้ามาเขาบอกว่าเสียงเสียงที่ผมพูดไปนะเบาไปแต่ผมก็ว่าผมพูดดังนะแต่ผมเปิดในโทรศัพท์ผมนี่ดังโล่งเลยคือแบบ เปิดที่ร้านค้านี่ตกใจเลย <laughs> ครับก็สำหรับใครที่เข้ามาก็ผมก็จะ ปรับปรุงในเรื่องของต่างๆนี้นะครับในการพูดในการอะไรจะพยายามพูดไม่ให้ติดอ่างหรือว่า ติดคำติดอะไรนะครับเพราะว่าก็เพิ่ง มาทำตรงนี้ก็เดี๋ยวก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนกันไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ